สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นักรบ ด่านเถื่อนสมาคมนักรบด่านเถื่อนทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ หน้า สน คู่ขนานครับตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรนะครับ ที่ถนนบรมราชชนนีวันนี้วันที่สิบเจ็ด มีเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ด เวลาประมาณ สิบนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที ก็จะพามาดูครับ เจ้าหน้าที่ บอกว่า ด่านกวดขันวินัยจราจรครับ เป็นด่านกวดขันวินัยจราจร นะครับ จะดูว่า ตั้งด่าน ถูก วิธีหรือไม่มีมีกล้องบอดี้แคมหรือไม่นะครับจะพาไปดู ครับผม อ่าครับนี่ครับเห็นบอกว่ามีแจกหมวกกันน็อกด้วย ก็เห็นว่าเจ้าหน้าที่ทำดีก็เลยจะ จะจะช่วย ประชาสัมพันธ์ให้ครับ อ่าครับเนี่ย เจ้าหน้าที่ออกไปสั่งครับไม่มีหมวกกันน็อกนะครับ
มีแต่ไม่สวมไม่
อ๋อ มีแต่ถอดไว้ มี หมวก ครับมีหมวกแต่ถอดหมวก ก็มี เจ้าหน้าที่ พอเขียนไปสั่งเสร็จเจ้าหน้าที่ก็ แจกหมวกกันน็อกนะครับแจกหมวกกันน็อกครับ หน้า คู่ขนานลอยฟ้านะครับ มีการ แจกหมวกกันน็อกนะครับ เจ้าหน้าที่ทำดีแล้วก็ชื่นชมนะครับประชาสัมพันธ์ให้ว่าเออขับรถ ก็ควรจะสวมหมวกหมวกนิรภัย นะครับ อันนี้น้องเขาขับรถมาเขามีหมวกแต่เขาถอดไว้ในตะกร้านะครับ เจ้าหน้าที่ก็เลยจับปรับ เขียนใบสั่งเขียนใบสั่งก็มอบหมวกอ้าวโอ้ยยัง มอบใหม่มอบใหม่ยังไม่ถ่ายเลยมอบใหม่หน่อย
พี่พี่มอบมอบให้เขา
เออมอบใหม่หน่อยโอ้ยเนาะ โอเคครับนี่โอ้โหเห็นไหมเจ้าหน้าที่ สุดยอดครับสุดยอดหลังสงกรานต์นี่ เจ้าหน้าที่ก็ น้องเขาไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกมาเขาเขาเขาถอดไว้นะครับ เจ้าหน้าที่ก็เลย เขียนใบสั่งแล้วก็แจกหมวกกันน็อกให้นะครับ เจ้าหน้าที่เราทำดีแล้วก็ประชาสัมพันธ์ นะครับ อากาศก็ร้อนนะครับเจ้าหน้าที่ก็ก็ร้อน ก็ยังทำงานนะครับ คนร้อนคนทำงานครับ เป็นด่านกวดขันวินัยจราจรนะครับ ขอประชาสัมพันธ์ให้ ประชาชนใส่หมวกกันน็อกนี้นะ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะครับในเรื่องการขับรถขับลานะครับ ถ้าท่านไม่ใส่หมวกกันน็อก ท่านก็จะโดน เจ้าหน้าที่เรียกเขียนใบสั่ง แล้วก็ จะแจกหมวกกันน็อกให้นะครับเจ้าหน้าที่ร้อนครับ หลบต้มหลบหลบแดด หลบแดดกันนะครับ แจกหมวกกันน็อกนะครับเจ้าหน้าที่แจกหมวกกันน็อก สอนออะไรครับเนี่ยคู่ขนานเหรอบจบกจร บกจรนะครับวันนี้แจกหมวกกันน็อก มีกล้องบริแคม
อ่าเรียบร้อยหนึ่งไปโอเค
นี่ครับหมวกกันน็อกยังเหลือเยอะครับเนี่ย เหลืออีก หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดเหลืออีกเจ็ดใบแจกไปแล้วสองใบ เห็นกล่องเปล่าสองใบ ก็แจกไปแล้วสองใบ
สามสาม
แจกไปแล้วสามเจ้าหน้าที่บอกแจกสาม
มีกล่องละสิบไงแถวละสิบ
อ๋อแถวแถวละสิบเจ้าหน้าที่บอกแถวละอ๋อแถวละห้า แถวละห้าแจกไปแล้วสามอ่าสามเหลืออีก เจ็ดใบ นะครับ ก็ <coughs> ครับก็ว่ากล่าวตักเตือนกันนะครับ เจ้าหน้าที่ว่ากล่าวตักเตือนนะครับขอดูใบขับขี่ ใบขับขี่ตรวจดูตรวจใบขับขี่ ตรวจขันวินัยจราจรนะครับ อากาศร้อนครับ นี่กล้องครับอีกตัวหนึ่ง กวดขันวินัยจราจรแจกหมวกกันน็อก หน้าสอนอคู่ขนานลอยฟ้า อากาศร้อน
แล้วเวลาเปิดมันไฟ ดูนะดูดูกดตรงนี้นะ ติดนะมันเป็น เป็นระเบียบ
ก็ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับใส่หมวกกันน็อก เพื่อตัวของท่านเองเพื่อความปลอดภัยของตัวของท่านเอง นะครับ ด่านกวดขันบจลบจล กวดขันวินัยจราจรครับถนนคู่ขนานลอยฟ้า เออถนนบรมราชชนนี หน้าสน.คู่ขนานลอยฟ้านะครับ ตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรกิจกรรมดีๆครับหมวก แจกหมวกกันน็อก แจกหมวกกันน็อก อากาศร้อนครับเจ้าหน้าที่ก็หลบแดดครับ เข้าร่มหลบแดด ก็ไม่รู้จะบรรยายอะไรมากมายนะครับก็ให้ภาพมันฟ้องก็ดูไป อากาศร้อนครับแดดร้อน
ก็เราจะดูสักแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราก็จะไปทำธุระ
อ่าครับ วันนี้
จะไป
จะไปจะไปธุระไป ต่อใบขับขี่ ขนส่งครับบังเอิญก็มา มา มาสะดุดกลวยนะครับสะดุดกลวยก็เลยต้อง มาถามเจ้าหน้าที่ว่าด่านอะไร เจ้าหน้าที่บอกว่าด่านกวดขันวินัยจราจรแจกหมวกกันน็อก ก็เลย มาดูครับ ดู
นี่ทางนี้มาจากนครปฐมนะ
ครับที่เห็นเนี่ย
มุ่งหน้าเข้าไปอ่า
ขา
นอ
ถนนบรมชนนีขาเข้าครับหน้าหน้า
ด่าน
หน้า สน.
วินัย
คู่ขนานลอยฟ้า
วินัยวินัยจราจรของบกจรนะ
ที่เห็นก็มาจากนครปฐมครับ ขาเข้ากรุงเทพนะครับ ถนนบรมราชชนนีขาเข้า นะครับ ไม่มีป้ายก่อนเข้าด่านห้าร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ก็คือ พันตำรวจโท
สีโรจน์
พันพันตำรวจตรี
พันตำรวจโทสีโรจน์
สิโรจน์
เอี่ยมมา
สีโรมหรือเปล่าเนี่ยสีโรม
สีโรมสีโรมสีโรมมาเอี่ยมมา
เอี่ยมมา หากพบเจ้าหน้าที่ทุจริตประพฤติมิชอบให้แจ้งพันตำรวจ พลตำรวจโท ตรีสุวิชา จินดาดำผบก.จราจรโทรศัพท์ศูนย์ เก้าสอง สองสี่แปด แปดสองสองสาม หรือหมายเลขด่วน หนึ่งห้าเก้าเก้า นะครับ ด่านกวดขันวินัยจราจร หน้าสน.คู่ขนานลอยฟ้า บกหนึ่ง บกจร อ้าวอ้าว ไม่หยุดเลย ไม่หยุดครับไม่หยุดไม่หยุด เรียกไม่หยุด เรียกไม่หยุด มีตามเปล่า อ๋อ อ้าว อ้าวเฮ้ย อ้าว ล้อเล่นกับตำรวจแล้ว มีล้อเล่นกับตำรวจแล้ว
เรียกตรวจแล้วไม่หยุด
อ๋อไม่
พอเราไปตีแขน ให้หยุดไม่หยุดแล้วก็มามาหาว่าเรานู่นนี่นั่น
อ๋อ
แล้วพอผมบอกให้หยุดผมจะตรวจขับหนีแสดงว่าต้องมีของผิดกฎหมาย
ครับ อ่ามีเหตุ น่าสงสัย
ไม่หยุด ไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุด มันแขนมันตัวแขนขาผมไง พอผมพอมันวิ่งมาใกล้ผมผมบอกว่าจอดแล้วผมจะตรวจมันขับหนี เออแสดงว่ามันต้องมีของผิดกฎหมาย ไม่งั้นไม่หนีตำรวจหรอก
อ่า มี เหตุควรสงสัย
เหตุควรสงสัย
ฮะ
อ่าเหตุควรสงสัย
ครับมีเหตุควรสงสัย
ไม่ใช่ยังไง
ถ้าคนไม่มีสิ่งผิดกฎหมายไม่ขับหนี
เออเหตุ อ่า
ตามไงตามไม่ทันแล้ว
ตาม
รถยนต์ตามมอเตอร์ไซค์ไม่ทันหรอก
ตามไม่ทันแล้ว
มอเตอร์ไซค์ผมไม่แรงเท่ารถมันหรอก
เออ ก็โอเคครับก็เจ้าหน้าที่ก็แจกไปแล้วสามใบนะครับ หมวกกันน็อกตรงอันนี้แจกอีกหรือเปล่าเนี่ย น่าจะแจก ครับกวดขันวินัยจราจรแจกหมวกกันน็อกนะครับ อันนี้คนนั่งท้ายไม่ไม่สวม เจ้าหน้าที่ก็จะเขียน ใบสั่งแล้วก็แจกหมวกกันน็อกไปอีกหนึ่งใบ นะครับ เจ้าหน้าที่แจกหมวกกันน็อกไปอีกแล้วหนึ่งใบนะครับ สุดยอดหลังเทศกาลสงกรานต์เนี่ย คนนั่งหลังไม่ไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับ เอ่อเจ้าหน้าที่ก็เลยเขียนใบสั่ง แล้วก็ ให้หมวกกันน็อกไป แจกหมวกกันน็อกฟรี อากาศร้อนครับ ก็ กิจกรรม ดีๆ แบบนี้ ก็ ขอชื่นชม นะครับขอชื่นชม ขอชื่นชม และประชาสัมพันธ์ให้ มอไซค์ครับ นะครับ วันนี้มาสองคนครับ กับเสนัน เสนัน กับก็ กวดขันวินัยจราจร ตรวจใบขับขี่ นะครับใบขับขี่ดูใบอนุญาตขับขี่ เป้าหมายก็น่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะว่า เอาหมวกกันน็อกมาแจก ครับ หมวกกันน็อกมาแจก แจกหมวกกันน็อก ก็ กิจกรรมดีหรือไม่ดีก็ให้ท่านผู้ชมตัดสินใจเอาเองนะครับ ว่า
เดี๋ยวผมก็จะไปธุระ
ให้ท่านผู้ชมให้เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นักรบด่านเถื่อนทุกคนทุกนักรบ สมาคมนักรบด่านเถื่อนทุกคนทุกท่าน อากาศร้อนครับ ก็ ก็ จะยุติการถ่ายทอดสดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าจะไปธุระกันนะครับ จะเดินทางไปธุระ นี่วันนี้มากับเนี่ย เคนันครับเคนัน ก็ ขอ ยุติการไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้ โอกาสหน้า พบกันใหม่ สวัสดีครับ